Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนเลยนะครับกับผมนายเป้าแมนตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ไปดูไดโนเสาร์หน่อย ไม่อยากพูดถึงเลย <laughs> เจ็บใจยิ่งหายไม่อยากพูดถึงเลยนะครับก็ที่ผมกลับมาก็เพราะว่า League of Legends ก็ได้เปิดแล้วนะครับ <laughs> ลีกในตอนนี้ก็จะ ในคราวนี้ดิไม่ใช่ในตอนนี้ในคราวนี้ก็จะทำการเปิดล็อก BRACHIOSAURUS <laughs> เราจะทำการปลดล็อก BRACHIOSAURUS นะครับแต่ว่าการที่จะปลดล็อกได้ drop 100% นี่ก็ ต้องได้ rank สุดท้ายนะครับDominator นะครับ <laughs> ส่วนแพ็คอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับมีเวลาให้เรา3วันนะครับซึ่ง เข้าไปเลยไหมไปลองบวกกันหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีแพ็คอื่นด้วยนะแต่ว่าผมจะบวก rank เลยนะ <laughs> มาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับผมว่า ในแพ็คเนี้ยคนคงไม่ค่อยอยากจะได้กันเท่าไหร่นะครับไดโนเสาร์กินพืชนะครับเพราะคนคิดว่าไดโนเสาร์กินพืชนั้นอ่อนแอนะครับแต่สำหรับผมไม่มีคำว่าอ่อนแอนะเพราะว่าผมยังไม่มีไดโนเสาร์กินพืชวิบวับเลยนะ อยากได้สุดๆเลยว้าวผมก็จะเอาอย่างนี้ไปเลยละกันมาลองดูกันซิว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับตะกี้ผมก็ได้กดดูโฆษณาเฮ้ย เหมือนจะเข้าทางหน่อยๆ <laughs> ก็ไม่ได้ดุเดือดมากนะครับโอเค ถือว่าเลือกตัวมาถูกต้องเลยนะครับผมก็จะเก็บไว้หนึ่งนะครับไม่กลัวตายใดๆทั้งนั้น <laughs> มาเลยโอ้โหหูจะแตก <laughs> ขอเบาหน่อยนะครับมา กล้าใส่ไหมล่ะ ไม่กล้านะครับ ผมคิดว่าไม่น่าดูเดือดเท่าไหร่เพราะว่าคนคงไม่ได้อยากได้ไดโนเสาร์กินพืชสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมแม่งโคตรอยากได้เลยนะครับผมว่าไดโนเสาร์สำคัญทุกตัวนะครับผมก็จะป้องกัน1 2นะครับแล้วก็เก็บไว้1 <laughs> ตามสไตล์ของเรานะครับต้องเน้นป้องกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็ รวบรวม stack เพื่อจัดการฝ่ายตรงข้ามนะครับมาเลยใส่เข้ามา <laughs> นายทำอะไรเราไม่ได้หรอกเราแข็งสุดยอด มันไม่ทำอะไรเลยว่ะ ผมก็จะป้องกัน1 2 3ไปเลยนะครับแล้วก็เก็บไว้1 <laughs> นายมี4ก็ทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> มันเลยกล้าใส่ไหมล่ะถ้ามันใส่มันคือมันตายเลยนะครับมันแพ้เลยนะอย่าบอกให้ สำหรับผมนี่ถ้าเกิดมันแพ้ตัวแรกนี่ก็เท่ากับแพ้กับทั้งหมดนะครับเฮ้ยโจมตีหนึ่ง โอ้โห ไม่ได้สะเทือนไม่ได้สะเทือนนะ ผมก็จะ ป้องกัน1 2 3แล้วก็เก็บไว้2ผมมีโอกาสตายเลยเนี่ย มาเลยมันมี4นะครับเฮ้ยมี6แล้วอะแต่ก็ยังไม่ตายอึด <laughs> เห็นไหมบอกแล้วกินพืชมันอึดนะครับมาเลยกล้าใส่5กล้าใส่6ไหมล่ะ โจมตี6เห็นไหมล่ะเพื่อนๆ หนี ตาย <laughs> แหมผมก็พูดไปงั้นแหละนะครับแต่ก็ตายไปแล้วนะครับ เราก็มี6เหมือนกันแต่ว่าผมก็จะเปลี่ยนตัวนะชึบ เพื่อ damage ที่ร้อนแรงฝ่านะครับผมก็จะโจมตี1 2ก็พอแล้วแล้วก็ป้องกัน1 2ก็น่าจะไหวอยู่บ้าง <laughs> ไม่มั่นใจอะเก็บไว้1มาถึงก็จะแพ้แล้วเนี่ยโอเค จะอยู่ถึงตัวสุดท้ายไหมเนี่ย <laughs> มีเปอร์เซ็นต์ว่าจะอยู่ไม่ถึงตัวสุดท้ายนะครับมันมี4นะครับถ้ามันโจมตี4นี่ ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่ <laughs> โจมตี4เราก็ยังอยู่นะครับมาเลย กล้าใส่ไหม <laughs> ไม่กล้า โอ้โห ใจไม่ถึงเลยบอสเฮ้ยผมก็จะ ต้องโจมตีไหม ต้องโจมตีซะหน่อยมั้ง1 2นะครับแล้วเก็บไว้3โอเค <laughs> ฉันรู้แล้วว่านายต้องป้องกัน2น่านะเซเอาเซ มันมี6นะครับ <laughs> สงสัยมันจะแพ้นะครับเกมแรก ไม่เป็นไรถือว่าลอง ซอฟเซิร์ฟกันไปก่อน6เลยตายแง่ม <laughs> โอเค แต่ผมไม่ตัดออกหรอกเพราะว่าความเร็วรีลิตี้นะครับ <laughs> นี่ เรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมก็จะอย่างนี้นะครับแล้วดูนกมันหน่อยโอ้80เลยนะโอ้โห8 8 16น่าจะยังไหวอยู่ป้องกัน2ป้องกัน2เก็บไว้1อ่ะ ไหวไหม ไม่อะตบก็ให้โมโหด้วยความโมโหนะครับต้องจัดซะหน่อยนะครับ8 8 16ให้200เลยอะเหลือ8 <laughs> ตายแงมไม่รอด โอ้ยังรอดอยู่ นี่ยังผ่านไปได้นะผมว่ามันไม่ป้องกัน4โจมตีไปเลยนะครับชนะแง่ม <laughs> แพ้แล้วกู <laughs> ดูดิเหลือ24ไม่ตายอ่ะโอ้โห ผม เน่าเลยอ่ะ <laughs> โอเค มาสิกระโจนมา ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว <laughs> ประเดิมด้วยการแพ้ไปก่อนเลยนะครับ บ้าจัด <laughs> อ่ะผมก็แพ้ไป1ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าออกไปก่อน <laughs> ด้านนี้นะครับดีเนแดงต้องเก็บก่อนนะครับแล้วก็ต่อกันเลยไหนๆก็ไหนๆนะครับ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งยกแรกไงผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอา ตัวไหนดีวะนี่ <laughs> เน้นต้องเน้นหน่อยละทีนี้อ่ะมาผมดูโฆษณาหน่อยนะครับเพราะผมไม่อยากเสียแบงค์นะครับผมอ่ะมาดูคู่ต่อสู้นะครับว่าจะเป็นใครนะครับโอ้ยทีนี้เอามาแข่งไปปะโถ บัตเตอร์บัตเตอร์บัตดังโถ่เอ้ยมามามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปส่งวิญญาณกันหน่อย <laughs> บัตเตอร์เอ้ย ก็ลีกมันเพิ่งเริ่มนะ <laughs> เฮ้ยแต่ผมจำตอนในนี้ได้นะสไปโนซอรัส gen 2นะครับ อุ้ยเพิ่งเริ่มก็ไม่ขนาดนี้นะครับคือแบบว่าสุดๆเลยคนคงอยากได้สไปโนซอรัส gen 2มากเลยนะครับแต่แบทคีโอนี่รู้สึกว่าเฉยๆกันหมดเลยนะ เฮ้ยหรือว่าเขาอาจจะยังไม่ตื่น <laughs> ไม่ตื่นบ้าอะไรแล้ว2 ทุ่มมันต้องตื่นแล้วอ่ะ <laughs> ขณะนี้ตอนนี้ผมเล่นอยู่มันก็3 ทุ่มแล้วนะ ก็เอาไว้ลงพรุ่งนี้นะครับคลิปนี้เพราะว่าวันนี้ไม่ตัดลงแล้วแหละ <laughs> มาเลยใส่เข้ามา ไม่ต้องคิดมากหรอก นายเป็นผู้ชนะเราให้นายชนะไปเลย โอ้เสียดายไดโนเสาร์อีก2ตัวมากเลยนะครับเอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะไป ฝั่งไปเลยนะครับโอเค เรียบร้อยชนะแบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องดู stat ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ บทชนะก็ชนะง่ายๆนะครับ ชืบมาแล้วแต้มแรกของผมนะครับไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยข้ามแรงเลยเหรอ <laughs> รุนแรงจัดๆอ่ะโอเคแต่ได้20แต้มเองนะครับเพราะไดโนเสาร์ผมแข่งไปเยอะไง การที่เราอยากได้แต้มเยอะๆ เราก็ต้องใช้ไดโนเสาร์ที่แบบว่าดูดีดูดีนะเอ้า เบิร์ดได้การ์ดซะงั้นน่ะโอ้โหได้ไดโนเสาร์เลยมาถึงนะครับ <laughs> โชคดีไปละโอ้โห ผมเห็นเลนจอนที่ไรแล้วผมรู้สึกแบบสะเทือนซางอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกันแล้วกันเรื่องเหรียญจอนนะครับ ซึ่งผมก็ได้เปิดไดโนเสาร์ไปแล้วนะ ผมก็เปิดเป็นตัวนี้นะครับ มาสโตดอนซอรัสนะครับซึ่งผมเปิดในแพ็ค 20,000ผมจะเล่าให้ฟังผมไม่คิดว่ามันจะปลดล็อกไง ผมก็เลยไม่ไปเปิดสุ่ม10,000นะถ้าเราเปิดสุ่ม10,000เนี่ย เราก็จะได้1ใบใช่ไหมครับ 20,000 ก็จะได้2ใบวิบวับ2ใบเลยแต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะเพราะว่ามันสุ่มนะครับ ผมก็เลยไปเปิดแพ็ค 20,000 ไง นั่นแหละคือฟาร์มดวงซวยของผมรู้ป่ะผมก็คิดว่ามันจะปลดล็อกไงแล้วปลดล็อกเราจะใช้ DNA ม่วงซื้อได้นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือ <laughs> มันรับประกันว่าได้มาสโตดอน 100% นะครับแต่ว่าไม่ได้ปลดล็อกนะครับเพราะมาสโตดอนไม่ได้มี ใน market นะครับไม่มีใน store เฮ้ย มึงเป็นไดโนเสาร์พิเศษอ่ะมันไม่มีอ่ะมันไม่มีใน store นะครับเอ้ยผมนี่เรียกว่าเหงาหง่อยก่อยมาเลยนะครับ ไม่มีว่ะ นั่นแหละเรื่องก็เป็นอย่างนี้นะครับผมก็เลยมีมาสโตดอน2ตัวนี่ไงเห็นไหม เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้นะครับเสีย 20,000 ไปฟรีๆได้ไดโนเสาร์มาตัวเดียวนะครับ <laughs> โคตรเกลือ <laughs> พูดแล้วแม่งโคตรเจ็บใจไม่อยากจะพูดเลยนะครับ เรียกว่าเสียค่าโง่แบบสุดๆอ่ะใครรู้แม่งก็ไม่คอมเมนต์บอกกูด้วย <laughs> โอเคกะว่าจะให้ผมแบบว่าโดนหลุมพรางเดียวกันใช่ไหม เรื่องของเรื่องนะครับอ่ะพูดมาเยอะแล้วสู้ต่อดีฟ้าสู้ต่อดีฟ้ามา แต่ไม่ต้องกลัวนะครับผมก็จะสู้เท่าที่จะสู้ได้นะวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะสรุปเป็นรายวันให้ดูนะครับว่าผมนั้นไปถึงไหนนะครับสู้ได้ดูดีไหมหรือว่ายังไงอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับอ่ะไปลุยขอดูโฆษณาแล้วกันเพราะว่าเสียแบงค์ไม่ดีนะครับ มาเลย <laughs> โอ้โหดูตัวดิ โอ้บ้าไปแล้วอ่ะ <laughs> แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้มันเนี่ยโอ้โหดูมันจัดมาดิ <laughs> ป้องกันหนึ่งนะครับโอ้โหไปไม่ถูกเลยนะครับเรียกว่าเน่าจัดๆเลยนะครับเนี่ย ดูมันจัดเสมันจัดอะไรมาให้กูวะเนี่ย มา แข่งจัดๆเลยนะครับผมก็จะป้องกัน1-2นะครับ ไม่น่าสู้ได้เลย <laughs> มาเลยมี3นะครับ โจมตีเหอะยังไงก็ชนะ <laughs> อย่าเอาเราไว้เลยเราขอร้อง พูดตรงๆเลย <laughs> โจมตี3นะครับ เราจะได้นอนหลับเป็นสุขไปนะครับ เห็นไหมโอ้โหแม่งรังแกกันจะชัดแต่ว่าผมต้องล้มให้ได้ตัวหนึ่งอ่ะไม่ได้ ถือว่าแบบว่าหยามเกียรติและศักดิ์ศรีมากอย่างน้อยๆต้องล้มให้ได้สักตัวนะครับได้แล้ว <laughs> มาเลย <laughs> จอมมันได้มีเท่าไหร่มึงก็ใส่มา ไม่ต้องกลัว โอ้โหคิดเยอะโจมตีหนึ่งเราก็ไปแล้วไม่ต้องคิดหรอกมั้ง <laughs> โอเคโดนถีบโอ้ยมันถีบแรงเหมือนกันนะเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะไดโมอะไรอ่ะไนโนอะไรฟิดอนนะไนโนโฟดอน ไนโนโฟดอนนะครับ ผมก็จะโจมตีซี่ไปเลย <laughs> นั่นไงต้องตายกันบ้างแหละ ต้องมีการตายกันเกิดขึ้นเป็นไงล่ะ <laughs> ไปปราบไปได้2ตัวเลยนะ ลาก้อยเกมมิ่ง <laughs> ถือว่าไม่ได้ใครจะยามเกียรติศักดิ์ศรีเราไม่ได้นะครับ ยอมจำนนฟ้าดินสู้ไม่ได้จริงนะครับแต่ว่าก็ล้มไปได้2ตัวเลยนะโอเค เรียกว่าเหนือประกัน3เท่าอ่ะตะเกีย <laughs> พลังโจมตีอะไรเอ้า ผมเหลืออีกแค่จะได้การแล้วอ่ะโอเคปะขออีกสักยกนะครับไหนๆก็ไหนๆนะกดผิดว่ะกดผิดขอโทษเลยขอโทษทุกคนด้วย ตะกี้โหโดนเข้าไปทีเดียวเบอร์เลยครับถึงขั้นเบอร์เลยนะครับ <laughs> มาต่อกันอีกสักหน่อยนะครับผมจะเอาตัวนี้ไปแล้วกันแล้วก็เอา เฮ้ยโอ้ยไม่เกมมันสะดุดมันกระตุกวะเนี่ย <laughs> มันโดนไปตะกี้รู้สึกมันกระตุกเลยนะครับมันสะดุดอยากจะจัดเลยนะครับผมก็จะเอาตัวนี้ไม่เอาเอาตัวนี้ละกันเอาตัวนี้นะครับเฮ้ยไม่มีเราไม่มีนกสักตัวเลยเหรอไม่เป็นไรนะครับสงสัยผมถ้าจะคิดผิดนะครับว่าคนไม่ค่อยอยากคงจะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ดูแต่ละคนดิโอ้โห สงสัยผมคงจะคิดผิดไปหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าทุกคนอยากได้ก็แล้วกันดูจากท่าแล้วนะครับดูจากอาการแล้ว <laughs> ผมทุกคนคงอยากได้นะครับ BRACHIOSAURUS นะครับ เอาไว้เป็นกำลังรบหลักแง่ๆเลยพอดูแต่ละคนแล้วดูสิ <laughs> ตายแล้วกู ตายจะจัด <laughs> มาเลยมาเลยยังไงก็ได้ทั้งนั้นแหละกล้าใส่ก็ใส่เข้ามา โอเคโอ้โหตายเลยทีเดียว จะไม่ตายได้ไงพลังโจมตีดูดิโอ้206อ่ะอะไรก็ทานไม่อยู่นะครับผมจะป้องกัน 1-2 นะครับ <laughs> อย่างน้อยๆกูต้องปราบได้ทั้ง2ตัวแล้วมาเลยมาเลย แต่ว่าก็มีเวลาอยู่ต้อง3วันแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นนอกก็แล้วกัน ก็ยังไงผมก็จะสรุปผลเรื่อยๆนะครับว่ายังไงยังไง แล้วก็ตีแพ็คอื่นไปด้วยนะครับ <laughs> มาเลยตัวใหญ่ฝ่าก็ไม่กลัวหรอกเจอไก่ดอก54ของข้าหน่อยเป็นไง <laughs> มันเลย ใส่มันเลย ตัวมันขนเยอะมากเลยนะ <laughs> นี่ขนาดมันเวล1นะครับมันคิดจัดๆเลยไม่รู้มันจะคิดอะไรนักหนานะครับผมว่ามันเก็บสแต็กเอาไว้เพื่อที่จะโค่นผมให้ได้แน่ๆเลย ป้องกัน1ครับ <laughs> กูป้องกัน4เลย <laughs> มึงมี5ทีนี้แหละมึงเสร็จกูแน่ <laughs> เอ้ยมันเฟ่ <laughs> การโจมตี5ไหมล่ะ กล้าไหมล่ะ เอาสิเอาสิโจมตี4เก็บไว้1อีก เงียบเรายังโยเรายังโย <laughs> ถ้าเปลี่ยนตัวไปโจมตีนี่ กวาดล้างแม่งให้หมดเลยดีไหม <laughs> ไม่ดีมั้งผมว่าจะโจมตี1นะครับแล้วก็2แล้วก็3โจมตี3พอแล้วก็เก็บไว้1โอเคมันไม่ป้องกันอยู่แล้ว <laughs> รู้เลยว่ามันไม่ป้องกันนะครับทายจากนิสัยเอานะครับ ตั้งแต่เล่นมามันยังไม่ป้องกันเลยนะไอ้คนนี้นะครับ มันก็คงจะโจมตีผมแค่2นะครับอุ้ยมันต้อง3แหละเพราะมันคิดว่าเราป้องกันนะครับมันก็ต้องทายนิสัยเราโจมตี3จริงๆโอเคมันเหลือ1นะครับ <laughs> ทีนี้แหละ ประมาทนักเหรอ ประมาทนักใช่ไหม1 2 3 3แล้วก็ป้องกัน1 2นี่ไงมันไม่ป้องกันเลยจริงๆด้วยนะครับ พอจะทายนิสัยได้อยู่นะครับ58 <laughs> มึงแพ้กูแน่ <laughs> เฮ้ยโจมตี4ผมตายนะเนี่ยตายไหม6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24ตายชัวร์ <laughs> ตายผมมาโถเอ้ยนิดเดียวอ่ะ <laughs> สแต็กไม่พอนะครับ นิดเดียวจริงๆ แพ้แล้วแพ้เล่าแพ้แล้วแพ้อีกมาอีกสักยกนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะครับถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน <laughs> แปลว่าคนก็อยากได้เหมือนกันนะ BRACHIOSAURUS นะครับจะเอานี่ไปละกันแล้วก็เอานก เอาน้ำ อ่ะครบแล้วขอดูโฆษณาหน่อยก็แล้วกันนะครับ โอ้โหพูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าโฆษณาโคตรจะนานไม่รู้จะนานไปไหนนะครับ อย่างนี้ค่อยดูดีกันหน่อย <laughs> มาทีนี้แหละ ไม่ใช่แกล้งเราอย่างนี้นะครับมาเลย ผมก็จะไม่ป้องกันนะเก็บสแต็กไว้หนึ่งนะครับมาเลย <laughs> มันเปลี่ยนตัวชัวร์นะผมเดานะครับ เปลี่ยนงับงับ เฮ้ยแต่มันมีวิบวับใบหนึ่งนะก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันตรงวิบวับนะครับดูพลังโจมตีนะเฮ้ย106 156เป็น200แล้วชิบหายแล้วแต่มันโจมตีหนึ่งผมไม่ตายนะครับ <laughs> เปลี่ยนตัวยังไวไม่ได้ต้องกดพลังลบมันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ป้องกัน1 2เลย โอเค นั่นมันมี3นะครับ เอามาอีกคนหนึ่งแล้วครับไม่ป้องกันเลย <laughs> มาเลย ตะกี้เราโจมตีมันก็ไม่ตายเว้ยไม่ตายนะตะกี้มาเลย ไม่ป้องกันเลยว่ะมันไม่ป้องกันเลยนะผมจะโจมตีมัน ลักไก่เลยดีไหมโจมตี3โอ้ยดันป้องกันน่ะโอ้โหเอ้ยตายแล้วว่ะมันเหลือ8ดูดิมันไม่ตายจริงด้วยนะครับมันมี5นะครับ ผมตายชัวร์ <laughs> เอ้ยตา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 ยทุกทีมึงไม่ป้องกันนี่ทีนี้มึงป้องกันนะครับเฮ้ยมันมี5นะโจมตี3เหลือ2นะครับจำไว้นะครับ เหลือ2เหลือ2เหลือ2ผมจะโจมตี1โจมตี1 1ก็พอมั้งแล้วก็ป้องกันผมว่ามันไม่ป้องกันอ่ะผมจะป้องกัน1 2ป้องกัน2แล้วก็3เลย นั่นไงมันไม่ป้องกันจริงๆด้วย <laughs> รู้นี้ใส่นะครับ มาเลยแพ้ทางจะจัดเลยนะเนี่ย ตอนนี้มันก็น่าจะโจมตี6เลยเหรอ โอ้ผมตายนะเนี่ยตัวนี้ป้องกันไม่อยู่รู้งี้เก็บสแต็กไว้เพื่อนดีฝ่านะครับ กลัวตีตัวแรกมันไม่ตายไงโหตี6เลยชิบหายแล้ว น็อก อ่ะเราต้องล้มตัวนี้ให้ได้นะครับ1 2 3 3นะครับแล้วก็เก็บไว้1มาเลย <laughs> ฉันไม่คิดว่านกแกจะล้มข้าได้หรอกมาเลย มาดูดีนะครับ <laughs> โอ้โหมี32เองไม่ต้องป้องกันก็ได้มั้งตะเกะ มาเลยกล้าโจมไหมล่ะมี4อ่ะ กล้าโจมไหม <laughs> กล้าใส่ไหมไม่กล้าเว้ยไม่กล้านะครับ ถ้าเราป้องกัน4แล้วมันเก็บเอาไว้เป็น8ไม่อยากจะคิดเลย <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ผมว่ามันไม่ป้องกันนะ นั่นไงเสร็จ <laughs> โอเค โอ้ป้องกัน2เองนะครับ ต้องวัดใจกันเลยทีเดียว <laughs> ได้โอ้โหได้30กว่าแต้มเลยอ่ะ ก็แน่แหละเพราะว่าไดโนเสาร์เขาแข่งกับผมนะครับ มาแล้ว <laughs> อ่ะ ข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ มาเปิดการ์ดได้ Brachio ก่อนเลยไหนๆก็ไหนๆนะเฮ้ยเลย2ทีได้การ์ด2ใบเป็นไง ดวงผมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวผมก็ได้แบงค์ไปแล้วนะ2ทีเลยนะครับ ได้ JW อีก <laughs> ถือว่าต้องมาสะสมหมื่นใหม่นะอ่ะ ยังไงผมว่าก็ คลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วผมพอแค่นี้ก่อนละกันนะถ้ายังไงลีกผมก็จะสรุปให้นะครับโดยที่มาตีแพ็คอื่นด้วยนะครับถ้าไงใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแวนดายังเล่นอยู่ <laughs>